โอเคครับผมก็สวัสดีคนดูกันอีกเช่นเคยกันนะครับผมวันนี้ผมก็จะมาเปิดเกียร์เกม LINE Rangers นะครับวันนี้ก็จะมาตามล่าหาเกียร์คริสต์มาสแล้วก็8ดาวนะครับ เกียร์ที่ผมอยากได้มากที่สุดในตอนนี้นะครับก็คือเกียร์เข็มกลัดของลอยนะครับมีอัปเกรดธาตุมืดแล้วก็เจาะทักษะด้วยนะครับผมซึ่งเกียร์ชิ้นนี้มันจะทำให้บอสมืดของผมเนี่ยเก่งมากยิ่งขึ้นไปอีกนะครับ โอเคครับเรามาเปิดกันเลยดีกว่าครับผมขออนุญาตดูเกียร์คริสต์มาสก่อนนะครับว่ามีอะไรดีอะไรเด็ดอ่ะ อุ้ยมีปืนคริสต์มาส ก็ อยากได้อยู่นะครับผมเอามาให้ตัวบินใหม่ของผม โอเค ผมก็จะเปิดตู้ อัพมืดก่อนเลยนะครับผมมา200แรกไป จะ ขออนุญาตเปิดนะครับอุ้ย มาเลยหรือเปล่าจะมาเลยหรือเปล่า มาอุ้ยได้กระเป๋าลิ้วหน้า8ดาวก่อนเลยนะครับประเดิมไปได้สวยเลยอุ้ย เกียร์เปิด ครับ เอ้ยมาอีกไหมโอ้ยเราได้กระเป๋าลิ้วหน้านะครับ8ดาวเป็นการเปิดครั้งแรกที่ดีนะครับไป ขออนุญาต เปลี่ยนตู้ไปเปิดตู้กาชาเอฟก่อนนะครับผม เผื่อครั้งหน้ามันจะได้เกียร์ที่เราตามหานะครับ ครับ ข้ามไปก่อนเลยครับข้าม โอเคครับไปเปิดตามล่าเกียร์เจาะมืดกันต่อนะครับ ครับ ยังไม่ได้นะครับผมได้ไห่รถแร่มาก็ยังโอเคครับใช้ได้อยู่ โอเคครับไปกันต่อ600รูบี้แล้วครับผมเราจะได้เจาะมืดหรือเปล่า โอเคครับผมว่าเราเปลี่ยนตู้เป็นตู้คริสต์มาสมากดีกว่านะครับผมเผื่อตู้มืดเนี่ยมันเกลือเกินไป มาครับผม ครั้งที่800รูบี้นะครับขออนุญาตเลย ครับ ได้เสื้อคริสต์มาสมานะครับผมก็โอเคอยู่นะครับผมตู้คริสต์มาส โอเคครับผมกลับไปตู้มืดของเรามั่งดีกว่านะครับผมเจาะมืดขอเจาะมืดหน่อยเกม LINE Rangers ทำให้บอสมืดของเราเนี่ยได้ถือกำเนิดหน่อย โอเคโอ้ยเราลงเตรียมอีกแล้วมาครับผม โอเคครับผมยังเกลืออยู่ครับตอนนี้โอ้โห ไปอีก200ดิไป มาเลยหรือเปล่าอุ้ยโอ้ยได้แล้วครับผมเกียร์อัปเกรดธาตุมืดและเจาะทักษะของเราเนี่ยบอสมืดของเราได้ถือกำเนิดเลยอุ้ย สวยเลยสวยเลยงี้ โอ้มาแล้วครับผมเกียร์อัปเกรดธาตุมืดและเจาะทักษะของบอสมืดนะครับสวยเลยอย่างนี้สวยเลย โอเคครับเราเปลี่ยนตู้เป็นตู้คริสต์มาสบ้างดีกว่าครับเผื่อเราได้เกียร์8ดาวบ้างเราได้เจาะมืดมาแล้ว1นะครับแล้วก็กระเป๋าเลียวนาด โอเคไป ครับ ได้แค่กระดิ่งนะครับไปอีก200ดีไปอีก200ดี ได้กระดิ่งโอ้ได้6ดาวด้วยครับ ไปอีก200ดีไปอีก200รัวๆเลยไปรัวๆไปแบบรัวๆเอิบเอิบเอิบ โอ้ยังไม่ได้นะครับโอ้ย ใกล้การันตีด้วยแล้วครับผมก็จะเปิดแค่ 3,000 นะครับ เอาแค่การันตีแรกก่อนนะครับเพราะว่ารูบี้มันขาดอีกนิดหน่อยนะครับผม ก็อยากได้เกียร์คอนคริสต์มาสนะครับผมแล้วก็ปืนคริสต์มาสโลนี้ก็ได้ก็ดีครับ ใส่ให้ ตัวไหวพริบ แล้วก็ปืนครับผม เพื่อให้ตัวบินดูครับจะได้ย้ายปืนไปใส่ให้ตัวอื่นนะครับผมปืนแสง โอเคครับผม อุ้ยมีแต่เกียร์ดีๆนะครับเกียร์คริสต์มาสเนี่ย8ดาว7ดาวนี่ก็ดีนะครับธนูคริสต์มาส7ดาวชิ้นนี้ก็ดี มีแต่เกียร์ดีๆอ่ะอุ้ยมาไปอีก200รูบี้ จะมาไม่มาจะมาหรือไม่มามาดูกันนะครับ โอ้8ดาวยังไม่ออกเลยครับ8ดาวคริสต์มาสเนี่ยโอ้ย ไป ก็เหลืออีกเท่าไหร่ครับเนี่ยจะครบ90แล้วครับเปิดไป60ครั้งแล้ว มาใหม่มาใหม่มาหน่อยมาหน่อยเกียร์คริสต์มาสขอ8ดาวเลยก็ได้ครับ เฮ้ย5ดาว5ดาวอีกแล้ว ปืนเก่งคริสต์มาสไปอีก ไปอีกหูกล่อง ไปอีกโอ้โหยังไม่มาแล้วครับผม ขอ8ดาวอะไรก็ได้ครับคริสต์มาสเนี่ยโอ้ยดีทั้งนั้นเลยขอรีตู้กาชาเอฟหน่อยทีนึงนะครับเผื่อโชคเราเนี่ยมันจะกลับมานะครับ เราแบบ ได้เจาะมืดไปแล้วนะขอแบบติดไม้ติดมือหน่อยก็ได้ เกมมาเกมคงไม่ใจร้ายเราขนาดนั้นหรอกมาไปกันอีก200นะครับใกล้แล้วใกล้ครบการันตีแล้วด้วยมาไม่มาระหว่างทาง ก่อนจะถึงการันตีเอ๊บอู้กระดิ่งอุ้ยดีดีดี ไปต่อโอ้ย6ดาว ไปอีกไปอีก ครับอุ้ยมาเลยครับผมเราได้ค้อนคริสต์มาส8ดาวโอเคเลยครับเกม LINE Rangers อย่างนี้ค่อยว่ากันง่ายหน่อยโอเคมาถือว่า คุ้มแล้วนะผมว่าคุ้มแล้วนะได้8ดาวมา2ชิ้นแล้วอุ้ย3เลยดิเราได้กระเป๋าด้วยอีก1มา อุ้ยขอ7ดาวก็ได้เว้ยมาแล้วสวยเลยอุ้ยใกล้ครบการันตีนะครับผมเหลืออีกแค่ไม่กี่ครั้งมา ขออีกชิ้นได้หรือเปล่า7ดาวก็ได้ครับ อยากได้7ดาวพวก7ดาวคริสต์มาสอะไรอย่างนี้ โอเคเลยอย่างนี้เกมมา ขออีกชิ้นขออีกชิ้นโอเคครับขออีกชิ้นหนึ่งเกียร์คริสต์มาสอะไรก็ได้ ผมอยากได้7ดาวนะครับพวกช่องกลาง ช่องเอ้ยช่องท้ายดิอุ้ยโอ้โห เขาให้ช่องกลางแล้วว่า8ดาวคริสต์มาส สวยเลยงี้สวยเลยมาอีกเว้ยคุ้มแล้วนะผมว่าคุ้มมากเลยรอบเนี้ย ไม่เหมือนรอบก่อนนะครับรอบก่อนได้แค่รองเท้าช่องกลางคริสต์มาส8ดาวชิ้นเดียว โอเคครับผมมา อุ้ยเราได้มาเยอะมากเลยรอบนี้สวยเลยสวยเลยมาอีกมาอีก200 ruby มาหน่อย GM กำลังเสกให้อยู่นะตอนนี้ผมว่า โอเคมาดูรอบนี้ครับผมว่าจะได้อะไรอีกเปล่าอ๊บ อุ้ยคุยมาอีกมาอีกได้ไหมมาอีกได้ไหมขออีกขออีกชิ้นหนึ่ง เอาอีกเอาอีกอุ้ยโอ้โหเราได้โค้ดคริสต์มาสอีกแล้วอุ้ยเกมบั๊กหรือเปล่า โอ้โหเราได้8ดาวคริสต์มาสเพิ่มมาอีกชิ้นหนึ่งนะครับผมโอ้โหเราได้ค้อนมา2อันแล้วเนี่ยอุ้ย โอ้โหเกม โอ้โหคุ้มมากเลยรอบนี้ โอเคครับผมก็อีก200 ruby สุดท้ายแล้วครับเพราะว่าจะครบการันตีแล้วพอละ เอาแค่การันตีก่อนนะครับเดี๋ยวมี ruby ค่อยว่ากัน โอเคมาอีกชิ้นหรือเปล่าแต่มาเยอะมากเลยรอบนี้โอเคครับผมไปครับ การันตีขอเป็นอะไรก็ได้ครับไม่ใช่6ดาวอ่ะผมว่าพอละ <laughs> 6ดาวมานี่ก็ซึมอยู่เนอะไป ครบแล้ว90ครั้งมาดูการันตีนะครับว่าเราเนี่ยจะได้อะไรขอไม่เอา6ดาวพอ อะไรก็ได้อะไรก็ได้8ดาวก็ได้ครับผมอุ้ย <laughs> เจาะมืดมาเจาะมืดอีกชิ้น ขอเด้ง3รอบ1 2ครับทีสุดท้าย เปิด เอ้ยโอ้โหโอเคเลยอย่างงี้ไม่6ดาวโอเคสวยละมา โอเคครับผมเรามาดูผลประกอบการนะครับผมว่าได้อะไรบ้างโอ้โห โอ้ยคอเราได้มา2ชิ้นครับ8ดาวคริสต์มาส สวยเลยนี้แจ่มเลยแจ่มเลยเดี๋ยวให้เปลี่ยนเป็น กินโทกินะครับผม จะได้มี โดนของแทงแล้วก็ช่องกลาง ในกระเป๋าแล้วก็โล่คริสต์มาสนะครับนี่ สวยเลยงี้สวยเลยสวยเลยแต่ skill ยังไม่มีตัวลำนำนะครับผม ไม่เป็นไร ถือว่าโอเคเลยนะครับรอบนี้ ผมเปลี่ยนให้บินดีเปล่าอุ้ยแต่ว่ารองเท้าน่าจะ บินเร็วกว่านะ โอเค ช่องทางแล้วก็ได้อัปเกรดธาตุมืด มานะครับ1อันแล้วก็พวกกระดิ่ง โอเคครับผมก็เป็นยังไงกันบ้างครับสำหรับ 3,000 รูบี้ก็บ๊ายบายครับผม